อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันศุกร์ที่16นะครับพฤษภาคม 4 โมงเย็นนะครับนี่ไม้ไซส์กระถางปี๊บเนี่ย ต้นละ500เนี่ย3ต้นพันส่งฟรีเนี่ยยังมีอีกหลายต้นเลยนะใครจะเอาทักมาเด้อ ต้นใหญ่ต้นสวยนะครับใครจะเอาทักมาเด้อของเมื่อวานกำลังแพ็คยังไม่เสร็จเลยบางตัวอยากมาลงคลิปก่อนนะครับส่งพรุ่งนี้เช้านะของพี่ ประพิษใช่ไหม ประพิษเนี่ย นะครับประภัยหรือประพิษขออภัยนะครับถ้าบอกชื่อผิดนะครับมันแฉะนะครับเพิ่งแพ็คได้เมื่อบ่าย นะครับยังไม่เสร็จเลยบางตัวอยากลงคลิปก่อน นะครับเพราะว่ายังไงแพ็ครีบแพ็คก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปก่อนเนี่ย3ต้นพัน โอ้ต้นละ500อ่ะ3ต้นพันเอง3ต้นพันเอาไปเถอะเนี่ยไม้ปี๊บสวยๆเนอะ นะครับต้นที่1ยังไม่มีใครเอานะนิลการยังไม่มีใครเอานะยังอยู่นะเนี่ย นะครับเนี่ยบางโตลืมเอาสมุดมาเนาะบางโตลืมเอาสมุดมานะครับใครจะเอาต้นไหนก็ทักมาบอกบางโตแล้วกันนะครับนี่เนี่ย90 11เอ้ย90นี่ก็เป็นไม้เพาะเม็ด แล้วก็ไซส์กระถาง11นิ้วเนี่ย4ต้นพันเนี่ย ส่งฟรีเนี่ยใครจะเอาก็เนี่ยมีอีกกี่ต้นน่ะดูเอาแล้วกัน นะครับดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันเนี่ย นี่ก็สวยเนี่ยยังอยู่นะเนี่ย32เนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่สวยด้วย ไม้เสียบเดียว นี่ลูกไม้ใหม่นี่34นี่ยังอยู่นี่แดงอุดมทรัพย์38 40 40เท่าไหร่41ยังอยู่36ยังอยู่สวยๆเลย ต้นเท่าไหร่ต้นละ300ค่าส่ง80 4ต้นพันส่งฟรียังอยู่ ไม้เพาะเมล็ดก็ยังอยู่ไปจัดโปรส่งฟรีไป นะครับจัดโปรส่งฟรีเลยนะครับต้นใหญ่ต้นสวย นะครับ โอ้โหมันมีแค่ต้นเดียวอะนะครับสีแบบนี้มีแค่ต้นเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยส่งฟรีไปเลยนะครับเนี่ยดูดิดอกสวย ดอกสวยจัดดอกสวยจริงสวยกระมังถังแตก นะครับนี่สวยมากนะครับนี่จัดโปรส่งฟรีไปเลย เนี่ย ส่งฟรีส่งฟรีศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ใครจะเอานี่7,000นี่ จัดโปรไปเลยนี่โอ้ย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  ไม่ไหว <laughs> ขออภัยอันนี้ค่าส่งแพง ก็ไม่เป็นไรนะใครจะเอาโตส่งฟรีให้ได้นะเนี่ยไม่เป็นไรอยากขายเนี่ยไอ้ต้นใหญ่เนี่ยขอ7,000เนี่ยบางโตขอค่าส่งไว้300เนี่ย นะครับใครจะเอาจริงๆก็บอกบางโตมาแล้วกันนะครับเนี่ย นะครับบางโตส่งให้เลยไม่เอาค่าส่งเพิ่มแหละ นะครับนี่ นะครับนี่ส่งให้ฟรีด้วยเนี่ยสวยมากนะครับไอ้พวกนี้กิ่งไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูดอกสีของตอนะ สวย นะครับ คือตอนแรกว่าจะแก้กิ่งอ่ะพอแก้กิ่งมันก็ต้องรอมันก็ดูใช่ไหมก็อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องแก้กิ่งสวยกว่านะครับเดี๋ยวรอกิ่งพุ่ม มาก็สวยสวย ไม่เป็นรองใครละนะครับนี่ ไอ้3ต้นนี้ก็ยังอยู่นะเนี่ยไอ้ชุดที่4เนี่ย1 2 3ต้นเนี้ย ใครจะเอาก็ส่งฟรี เนี่ยต้นละ700เนาะ3ต้นเนี่ยขอ 1,500ส่งฟรีเนี่ยใครจะเอาเนี่ยต้นละ700 3ต้นเนี่ยขอ 1,500ส่งฟรี เอาไปเลยไอ้ต้นนี้ต้นเดียวก็700นี่เอกเทศเลยมี4สี ในต้นเดียวนี่700 700ค่าส่ง100ก็ใครจะเอาตอนนี้ก็ส่งฟรีไป นะครับนี่ก็เหมือนกันเนี่ยต้นละ1,000เนี่ยใครจะเอาตอนนี้ก็ส่งฟรีไป นะครับส่งฟรีเลยเนี่ย ใครจะเอาต้นละ1,000นี่ใครจะเอาต้นละ1,000เนี่ย ใครจะเอาตอนนี้ก็ส่งฟรีเลย3ต้นนี้ใครจะเหมาก็ส่งฟรีเหมือนกัน3ต้นนี้ใครจะเหมาก็ขอ 2,500 เนาะ3ต้นเนี้ย ใครจะเหมาก็ขอ 2,500 ส่งฟรีเลยแล้วต้นมันใหญ่ด้วยดิ โอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดาละโว้ยนะครับเนี่ย3ต้นนี้ขอ 2,500 ส่งฟรี นี่ก็เหมือนกันดอกแดงนี่ จัดโปรส่งฟรีไปเลย นะครับส่งฟรีต้นใหญ่พวกนี้ค่าส่งนี่ไม่ธรรมดานะ บอกเลยนะเดี๋ยวเห็นค่าส่งจะบอกโอ้ค่าส่งมันแพงต้นมันใหญ่ พวกนี้เห็นอย่างเงี้ยต้นใหญ่ อันนี้ยังไม่ได้ยกด้วยนะเนี่ยยังไม่ได้ยกโชว์นะเห็นกันเดิมๆนี่แหละนี่ยังไม่ได้ยกโชว์นะนี่ นะครับสวย ดูคลิปเมื่อเช้าได้เลยนะครับบางตัวจะไม่ค่อยลงรายละเอียดเท่าไหร่คลิปตอนบ่ายนี่คือจะให้ดูว่าอันไหนยังอยู่ นะครับเนี่ยอันนี้ยังอยู่นะ3ต้น 1,500ส่งฟรีชุดที่1ก็ยังอยู่นะลูกไม้ใหม่เนี่ยลูกไม้ใหม่ตัวเนี้ยไอ้ดอกคล้ายๆต้นที่36ไงเนี่ยดอกตัวเดียวกัน เนี่ยชุดที่1เนี่ยยังอยู่นะนี่ แดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ นะครับแล้วอันนี้มี3สี เฮ้ยมี3สีหรือ4สีเนี่ยต้นเนี้ย49เนี่ยมีไฉลายมีแดงพญาเพิ่มทรัพย์มีเหลืองแสงจันทร์เนี่ย3ต้นเนี้ยขอ 1,500ส่งฟรีนะตอนนี้โปร ชุดที่2นี่ก็เหมือนกัน3ต้นเนี้ยขอ 1,500ส่งฟรีรายละเอียดก็เห็นกันแล้วเนาะ นะครับต้นเดียว700นะครับนี่ชุดที่3เนี่ย3ต้นนี้ขอ 1,500นะครับต้นเดียว700นะ3ต้นนี้ขอ 1,500ไอ้นี่เอกเทศเลยดอกม่วงนี้นะครับขอ700อุ้ย700นี่ อันนี้ต้นหนึ่งเนี่ยสวยเลยนี่เอกเทศเลยขอ700สวยจัด สวยจริง นะครับเนี่ยนู่นอีกต้นหนึ่งสวยจัดสวยจริง นะครับ ดูดอกมันมาทยอยมาดิดอกมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยแล้ววันนี้ก็ ใครนะเชฟลิงพี่เชฟลิงนะครับบอกว่าบางต้นไม้ทำไมใบมันใหญ่จัง หน้ามันกินอยู่สมบูรณ์แข็งแรงอ่ะดูของโตก็ใบใหญ่เนี่ยปุ๋ยขี้ไก่กับฮอร์โมนดูใบดิ ปลาลึงปลาลำปลาลำปลาเหลือนี่เขาบอกโอ้เพชรบ้านนามต้องใบแหลมๆไม่ใช่เหรอถ้ามันกินดีอยู่ดีมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าใบแหลมๆอะไรอย่างเงี้ย คืออันนั้นมัน เขาไม่ค่อยได้ให้เขาให้ปุ๋ยส่วนใหญ่คนเลี้ยงเพชรบ้านนาเนี่ยเขาจะให้ปุ๋ยปีหนึ่ง ครั้งเดียวหรือ2ครั้ง เนี่ยมันกินปุ๋ยเข้าไปเต็มที่ไง ไม้มันกินอยู่สมบูรณ์อ่ะดูใบดิใบหนาใบสวย สวยไหม บางคนเห็นแต่บ้านนาในคลิปที่เขาลงใบลู่ใบเล็กนะอันนั้นอีกเรื่องนึง นะครับมันกินดีอยู่ดีอ่ะเนี่ยแหละเป็นที่มาของคำว่าไม้เพี้ยน บางทีการกินอยู่ของไม้เนี่ยมันทำให้กิ่งก้านใบเห็นปะ ใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่ อันเนี้ย นะครับก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยดูดิไอ้นี้ตอนอยู่ในกระถาง40เซนตรงนู้นน่ะจำได้ไหมอยู่ในกระถางตรงนู้นน่ะ ใบมันนึกว่าเขาหินซ้อนน่ะนี่ดูเดี๋ยวพอมาอยู่กระถางนี้กินดีอยู่ดีอ้วนพีเนี่ยดูใบเอ้าฝนตก ดูใบดิป้านเลยใบป้านใบใหญ่ใบสวยเลย เห็นไหม นี่ก็เหมือนกันนี่ ตอนนั้นใบลู่นิดเดียวนี่ดูใบดิแน่นใหญ่หนาสวยเห็นไหม นี่ นะครับมันกินดีอยู่ดี นะครับอย่าไปซีเรียสมากครับจะเพี้ยนไม่เพี้ยนมันอยู่ที่เราอะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนี่ดูต้นนี้ดิ นี่นะครับอันนี้กิ่งจากต้นนู้น เนี่ยกินปุ๋ยมากแล้วมันระเบิดกิ่งมันฉีกกิ่งมันแตกอ่ะคือกิ่งมันแตกอ่ะอ้วนมากปริต้องเอาลงมาเสียบชำต้นใหม่ นะครับนี่ สวยนะครับคือไม้อะพอมันเนี่ยไงเหมือนราชินีเนี่ย พอ เลี้ยงอดอดอยากอยากไม่ได้ปุ๋ยใบมันก็กลม เล็กใช่ไหมพอได้เปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ให้ปุ๋ยไปดูใบดิ <laughs> โอ้โหใบนี่กินขาด <laughs> โตชอบนะไม้สมบูรณ์ไงเราเห็นแล้วไม้มันสมบูรณ์แข็งแรงไม่เรียวเรียวเซียวเซียวไม่ใช่ สวยมาก ใช้ได้ นี่ต้นนี้ขอ600เองนะ โขบมันยังไม่ใหญ่เท่าพวกนู้นไงเนี่ยไอ้ดอกตัวเนี้ย แล้วก็มีห่อซับนะครับมี2สีจริงๆมันมี3สีหรือ4สี ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนี้เลยเนี่ยปล่อยไว้ก่อนเนี่ย นะครับเนี่ยขอ600ส่งฟรีด้วยใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมาสวยมาก ส่งฟรีด้วย นะครับแล้วก็มีนู้น อันนี้ลงไปแล้วเนาะเนี่ยนี่ลงไปหมดแล้วเนี่ยใครจะเอาต้นไหนนี่บอกเลขมาเลยไม้ปี๊บเนี่ย3ต้นพันส่งฟรี ต้นเดียว500นะครับ3ต้นพันส่งฟรีใครเนี่ยในดูดิบางโตลงไว้หมดเลยนะครับขาย นี่ราชินีเพาะราชินีกิ่งตอน เนี่ยเครื่องปลูกมันหมดใช่ไหมเนี่ยพอเอาเครื่องปลูกมาใหม่อะไรมาใหม่เนี่ยนี่จะเริ่มใบใหม่จะมาเริ่มอันนี้คือเดิมๆตอนนั้นมันไม่มีเครื่องปลูกเลยเครื่องปลูกหมด นี่น้องๆเขาเอาเครื่องปลูกมาเติม เครื่องปลูกเติมปุ๋ยเติมเนี่ยให้ โอ้โหพวกนี้ให้ปุ๋ยปีหนึ่ง2ครั้ง6เดือน7เดือน8เดือนถึงจะให้เปลี่ยนเอาเครื่องปลูกมาเติมแล้วก็ให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งคิดดูบางโตเลี้ยงไม้ขนาดไหน ไม่ได้เติมอะไรเยอะแยะเพราะนั้นไม้บางโตมันถึงแบบ อึดถึกทนเพราะว่าเลี้ยงให้อึดถึกทน นี่ต้นที่17ก็สวยนี่ 19ดูดอกสิ18เอ้าดอกไปไหนแล้วล่ะร่วงไปแล้ว พอจะขายดอกร่วงเว้ยเฮ้ยนี่ เนี่ยต้นที่18สวย ดอกรอบใหม่กำลังจะมาเนี่ยพอมันกินปุ๋ยกินอะไรเนี่ยโอ้โหใบเบยมันใหญ่หมดเลยเห็นไหม พอไม้มันได้ปุ๋ยได้อะไรอุดมสมบูรณ์ใบเบยใหญ่ต้นที่30นะครับเนี่ยใครจะเอาต้นไหนไม้ปี๊บบอกมาเหอะฝนตกฝนตก ฝนลงเม็ดนี่ไง เนี่ยไม้พอมันได้ปุ๋ยได้อะไรพอมันได้กินได้น้ำได้เนื้อได้อะไรดูใบดิ เห็นปะ สาดปุ๋ยเข้าไปเนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เติมเครื่องปลูกเลยสาดปุ๋ยแบบใบมันจะใหญ่ กินน้ำไงกินน้ำกินปุ๋ยกินอะไรดูใบมันจะใหญ่ นะครับใบมันจะใหญ่เลยแหละพวกนี้จะแบบ เบ่งตัวเต็มที่ นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ บอกว่าโอ๊ยพี่บางกลัวมันจะเพี้ยนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นเรื่องปกติถ้าจะให้มันแบบว่าเหมือนในรูปเหมือนในอะไรก็อดน้ำไอ้เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องอีก 6-7 เดือนนั่นน่ะ ไม่ต้องให้ปุ๋ยก็เลี้ยงไป นะครับเดี๋ยวไม้มันเข้า step เดิมมันก็จะเห็นก็ เห็นความ original version เนี่ยดูดิชฎาเพชรบางโต ใครจะเชื่อว่าเนี่ยชฎาเพชรมีแต่ คนบอกว่าเป็นเขาแกะตัวไหนไม่ใช่นี่คือชฎาเพชรดูใบมันดิ ใบชฎาเพชรมันจะเล็กห่อใช่ไหมใบเขาหินซ้อนมันจะยาวใบชฎาเพชรมันจะเล็กห่อนี่ดูดิ เนี่ยใครสร้างตัวบอกชฎาเพชรโอ้ยไม่ใช่หรอกเป็นเขาแกะ เพี้ยนหรือเปล่าชฎาเพชรเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือใครรู้ใครเห็นก็จะรู้จะเห็นมา ตัวเลี้ยงมาตั้งจะเป็น10 ปีละ นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม้พอมันกินดีอยู่ดีนี่จะเป็นเขาแกะอยู่แล้วเนี่ยแต่ใบมันใหญ่ เนี่ยพอเปลี่ยนกระถางเลยเห็นป่ะใบเบยเปลี่ยนหมดเลย แต่ก่อนมันจะเป็นใบเล็กงอเป็นคล้ายๆเขาแกะใช่ไหมนี่พอมันเปลี่ยนกระถางนี่กินปุ๋ยกินอะไรอยู่ดีกินดีดูใบดิ โอ้โห <laughs> นะครับนี่ก็เหมือนกัน เป็นเรื่องปกตินะครับไม้พอกินดีอยู่ดีเหมือนคนเราแหละกินดีอยู่ดีก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ พออดอยากปากแห้งก็จะหุ่นผอมๆคนไทยมันหุ่นผอมๆเรียวเพียวๆอยู่แล้วทำไมเด็กสมัยนี้ถึงอ้วนตัวใหญ่เอากินดีอยู่ดีกินนมดูเด็กต่างจังหวัดเด็กตัวผอมๆสภาพ DNA คนไทยดั้งเดิมก็คือตัวผอมๆหน่อยเพียวๆหน่อยเตี้ยๆหน่อยแต่พอมากินดีอยู่ดีกินนมกินอะไรเข้าไปก็อ้วนใหญ่ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอันนี้เรื่องที่แบบว่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย นะครับตอนมาใหม่ๆเห็นป่ะใบกลมนี่ใบใหม่เริ่มมาเนี่ยเห็นป่ะดูใบใหญ่เนี่ยเหมือนนี่ไงนี่ไงเนี่ยอันเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีเลยเนี่ย นะครับกินดีอยู่ดีเนี่ยต้นนี้ขาย 3,000 ค่าส่ง100โคตรใหญ่เลยนะอันนี้มันขึ้นมาจาก60เอามาใส่80เพราะว่า60ไปใส่พวกนู้นหมดแล้วไง สวยนี่ขอ 2,500 ส่งฟรีด้วยสวยด้วยนี่ นี่ อันนู้น ดูดิกระถาง6ปี๊บใหญ่สวยมากเนี่ยขอ 8,000 ส่งฟรีเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ใครสั่งมาบางโตจัดโปรส่งฟรีโอ้โหค่าส่งแม่งกินขาดเนี่ยขอ 2,000 ส่งฟรีไปนะครับอันเนี้ยถอนไปแล้วนะครับของพี่ประพิษประไพรอะไรเนี่ย นะครับ ก็ ต้นใหญ่มากใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันจัดโปรใครใจนั่นก็ สั่งมาแล้วกันนะครับก็สวยๆแหละนะครับไม้สวยๆ นะครับสมบูรณ์แข็งแรง นะครับพอประมาณเลยแหละนี่5,000 8,000นี่ อุ้ยฝนลงเม็ดเว้ยหงุดหงิดอะพอจะลงคลิปลงอะไรหน่อยฝนลงเม็ด ดอกสวยเนาะ ดอกสวยเนอะดอกกำลังจะมานะนี่เพิ่งนับหนึ่งนะเนี่ย ดอกสวยสวยมาก แปลกมากนะครับถ้าบอกว่าเรื่องแปลกก็แปลกคือบอกว่าเรื่องสวยก็สวยเลยเนี่ยมีต้นเดียว ขอ 8,000 ไม้ชั้นเดียวพอเม็ดนะครับขอ 8,000 เปิดตัวให้บางโตหน่อยเดี๋ยวบางโตจะทยอยเอาขึ้นมาขายแต่รอบต่อไปก็จะเริ่มแบบไม้มันจะใหญ่ขึ้นนะก็จะเริ่มบวก ราคาหน่อยนึงขอค่าระยะเวลาหน่อยนึงอันนี้มันเพิ่งเปิดตัวขายไม้ใหญ่ของปีนี้ขายไม้ใหญ่ช้ามากนะนี่เดือนอะไรพฤษภาแล้วเนี่ยเพิ่งจะขายไม้ใหญ่รอบแรกเนี่ยเพิ่งดอกเพิ่งจะมาเนี่ยปกติเดือนมีนาเมษาก็ขายไม้ใหญ่แล้วเนาะ ปีนี้นี่ขายไม้ใหญ่ช้าเพราะว่าดอกมันมาช้า แล้วก็บอกตรงๆก็คือเสียบช้านะครับเพราะว่ามันเลี้ยงกว่าจะได้กิ่งแขนงนะครับเนี่ยขอ 8,000 เนี่ยมันโตเปิดถูกๆเลยจะเป็นเปิดราคานี้ถูกๆเลยปกติขายอยู่ 13,000 นะ 13,000 2 ต้น 2 ต้นเท่าไหร่2 ต้น 20,000 2 ต้น 20,000 หรือยังไงเนี่ยแหละนะครับมันโตจำไม่ได้ต้องไปดูคลิปปีที่แล้วเนาะ เนี่ยไซส์นี้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะขอ 13,000 อันนี้มันพอประมาณ ขอ 8,000 นู่นขอ 7,000 เปิดตัวเลย ขอ 7,000 ถ้าต้นใหญ่ๆอย่างนี้นี่ราคาเนี่ยขอ 8,000 ปกตินี่เท่าไหร่อ่ะนู่นต้นนู้นก็ 8,000 นู่น6ปี๊บกิ่งยาวนู่นนะครับอันนี้ยัง 8,000 เลยเนี่ยคิดดูเด็ นะครับเลี้ยงแบบยิ่งขายยิ่งถูกอ่ะนะครับ <laughs> บอกตรง นะครับใครจะเอาอะไรทักมาเลยไม้ปี๊บดูเมื่อเช้านั่นแหละโอ้โหไม้ปี๊บสวยๆต้นเดียว500 3ต้นพันส่งฟรีเนี่ย มีอยู่40ต้นทั้งหมด พี่วันชัยเอาไป6ต้น เจ๊เตียงเอาไป3ต้นนะครับนอกนั้นก็ยังอยู่ก็มีถามมาเยอะเลยนะครับถามมาก็บางตัวก็ตอบไปแล้วก็ยังไม่สรุปว่าเขาจะเอาหรือไม่เอานะแล้วก็เนี่ยไซส์11นิ้วก็มีอยู่เท่านี้ใครจะเอาก็4ต้นพันส่งฟรีเนาะ นะครับมีอยู่เท่านี้นะครับนี่ ฝนตกจริงนะฝนตกเม็ดฝนลงเม็ดมีอยู่เท่านี้เท่าไหนเท่านั้นเลยก็ จะเอาตามเลขหรือจะแคปหน้าจอก็ได้แล้วแต่ นะครับเพราะมันมี 2-3 ต้นเนี่ยมันไม่มีเลขเนี่ย2ต้น3ต้นหรือยังไงเนี่ยแหละมันไม่มีเลขนี่ อันนี้ก็ยังไม่มีเลขนี่ดอกกำลังมานี่ก็ไม่มีเลขนี่ ดอกกำลังมานะครับ ก็ชอบต้นไหนก็ทักทายมาแล้วกัน นะครับสวยๆสวยงามอลามตาแหละยิ่งใหญ่ สมราคาคุยสมที่บางโตโม้แหละนะครับ นี่ใครจะเอาเนี่ย นี่ดู เนี่ยขอ 3,000 ค่าส่ง200เหอะอันนี้ลดให้แล้ว1,000นะแต่ขอค่าส่งบางโตหน่อยนี่ขอ 3,000 เอามาส่งฟรีด้วยไป 3,000 ส่งฟรีไปใครจะเอาไป นี่ก็เหมือนกันเนี่ย 3,000 เอาไปส่งฟรีไปนี่ ขายถูกๆเลยอยากได้ตังค์ไม่คิดมากแล้วอยากได้ตังค์นะครับง่ายๆสบายๆค้าขายจริงๆใจๆกัน นะครับใครจะเอาทักมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับ ตัวเราอะรู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราโอ้โหดอกมันสวยจริงๆนะครับดอกมันสวยมากจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับบังโตยืนเห็นแล้วบังโตยืนตะลึงอ่ะกล้องอ่ะแพนไปทางอื่นแต่ตาบังโตมองอยู่ต้นเนี้ย สวยจริงนะขอ 7,000 เองตอนนี้ส่งฟรี เอาไปเลี้ยงดูให้บังโตหน่อย นะครับมันวาสนาบังโตไม่ถึงหรอกบังโตทำได้แค่นี้แหละ นะครับใครที่วาสนาถึงใครที่พร้อมดูแลเขาอะเอาไปดูแลต่อให้บังโตหน่อยบังโตเป็นแค่คนทำไม้นะไม่ค่อยมีวาสนาได้อยู่กับต้นไม้สวยๆหรอก เอาไปอยู่บ้านที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาต้องไปอยู่บ้านที่ร่ำรวยอะบ้านที่มีเงินแล้วก็บ้านที่พร้อมกับบังโตบังโตไม่มีวาสนา ได้แค่ทำแล้วก็ส่งต่อสวยจริงๆครับครับวัดสลามครับ